อบรมพัฒนาศักยภาพด้านบุคลิกภาพเจ้าของกิจการค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหิน สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ โดยนางวาสนาศรีกาญจนา นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ จัดทำโครงการอบรมสำหรับเจ้าของกิจการ หรือผู้จัดการกิจการเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ โดยรับการสนับสนุนจากบริษัทเทรนนิ่ง เอ็ม ซี จำกัด และบริษัทวาด้าบายซินีจำกัด มีนายสุภชัยลูกชายนายกสโมสรโรตารี่หัวหิน คุณปีดาแซ่เหลาผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหินและนักศึกษาเข้าร่วมอบรมด้วย รวมผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น สามสิบห้า คน การอบรมนี้มีโค้ชบุ๋มเบญจวรรณวงกลาง และโค้ชตุ๊กปนัดดาโรจนาธิโมก เรื่องปรับบุคลิกภาพและเทคนิคการพูด เริ่มตั้งแต่การยืนเดินนั่ง การแต่งตัวและการใช้เสียง การเรียงลำดับการพูดและการพรีเซนต์ตัวเอง